มาดูหนังของคุณจิรวรรณ กัมปนาทแสนยากรนะครับ เรื่องสามใบเถาที่นำ สามสาวนางเอกของค่ายนะครับ มาแสดงเป็นหนังที่น่ารักน่ารักนะครับ ออกฉายเมื่อ 45 ปีที่แล้วเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2523 ที่โรงหนังสยาม ปารีส วอชิงตัน แล้วก็พาราเมาท์นะครับ สถานที่แรกที่หนังไปถ่ายทำที่ตัดมาให้ดูนั้นก็คือบริเวณนี้ก็คือ เขาเรียกว่าสยามสแควร์นะครับแต่ว่าหนังไปถ่ายทำที่ ร้านลูกชิ้น จุฑารสนะครับแต่ก่อนเป็นลูกชิ้นเด้งนะครับ ลูกชิ้นที่เด้งแต่ว่าหนังเรื่องนี้ เขาเติมเป็นลูกชิ้นกระเด้งเพราะว่า บรรดาสามนางเอกนี่แหละครับ มาจากต่างประเทศในบทก็ยังใช้ ตะเกียบไม่เป็น คีบไปลูกชิ้นก็ตกเด้งนะครับเห็นไหมครับ <laughs> พนักงานในร้านก็ เหมือนไม่สนใจจริงๆต้องสนใจหน่อยนะครับลูกชิ้นทำตกเห็นไหมครับแล้วก็ลูกชิ้นวิ่งหนี แล้วทีนี้ก็จะมีช่างภาพคนนี้แหละครับเขาเห็น ดูน่ารักเขาก็เลยถ่ายเอาไปลง หนังสือพิมพ์เพราะว่าเป็นลูกของทูตที่เดินมาเที่ยวห้าง แล้วก็มาทำตัวแปลกๆอย่างนี้ก็เลยถูกถ่ายไปลง นี่เป็น ฉากแรกนะครับที่ตัดมาให้ดู ที่สยามสแควร์ นี่ครับ ดูครับ เป็นหนังที่สมัยก่อนไปดูหนังที่โรงหนังแล้วก็ชอบนะครับ รถเมล์สาย 28 ของขสมก.เคยเจอไหมครับรถแบบนี้ 45 ปีที่แล้ว มุกของคุณ หนังเรื่องนี้นะครับ จะคล้ายๆมุกคุณสุภักษรนิดหนึ่ง ตรงที่ ขึ้นรถเมล์ นางเอกขึ้นไปนั่งพระเอกอยู่ข้างหลัง ผู้หญิงก็ต้องบอกว่าเก็บคนข้างหลังกระเป๋าก็จะเดินไปเก็บ อันนี้คุณแท่นนะครับ บอกเก็บกับคนข้างหน้ากระเป๋าก็เดินไปจะไปเก็บ พอใกล้จะถึง ตัวอยู่ข้างหลังค่ะอันนี้นายตรวจ พอใกล้จะถึง ก็ ตะโกนเรียกสา ลงลง <laughs> ก็ลงเลยครับไม่ต้องเสียค่ารถเมล์ <laughs> เป็นมุกซึ่งมาอยู่ในหนัง และทั้งคู่ก็พากันไปเที่ยวที่ตรงนี้แหละครับ เขาไม่บอกว่าเป็นที่ใดนะครับแต่ว่าในกรุงเทพ เห็นแค่นี้ก็ต้องรู้นะครับว่านี่คือ สวนสัตว์ดุสิต หรือว่าเขาดินวันนา นะครับ เห็นไหมครับมี พาไปดูสัตว์แล้วก็การใช้คำพูด ก็จะออกแนวตลกตลกมีกลิ่นอายของคุณสุภักษรเข้ามาในหนังเกือบตลอดนะครับ หนังที่ใช้พระเอกที่ ไม่ค่อยหล่อแต่นางเอกเนี่ยสวยแน่มีพระเอกหล่ออยู่คนเดียวครับคุณพลพลาพร นอกนั้นก็จะเป็นพระเอกที่ดังมาจากหนังคุณสุภักษร อันนี้มุกนะครับ <laughs> ชี้ให้ดูแรดเมื่อสักครู่อันนี้ฮิปโปนะครับอันนี้ช้างอันนี้ไม่มีม้าลายเดี๋ยวพลาดอีก <laughs> ม้าลายกับยีราฟวันหลงไป <laughs> เห็นแล้วรีบพูดนะครับ เดี๋ยวบางท่าน ถามว่าเวลาพูดอย่างนี้มีสคริปต์ไหมไม่มีครับผมก็อาศัย นั่งดูนะครับ ตัดต่อเสร็จแล้วก็บางทีทิ้งไว้วันสองวันลืมไปแล้วด้วยซ้ำไป ก็มานั่งดูใหม่พอดูทีหนึ่งก็เห็นอะไรก็พูดไป ตามที่ ลอยมาตรงหน้านะครับนานๆจะเทคสักที บางทีก็พูดยาวไปเลยนะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรที่จะพูดเป็นวิชาการนะครับส่วนใหญ่ก็จะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ เล่ากับสิ่งที่เห็นในหนังนะครับ อย่างเช่นนี้แหละครับก็จะเล่าบอกว่านี่คือสวนสัตว์ดุสิตนะครับ เคยไปไหม สมัยที่มาเรียนรามเนี่ย2523 นี่ผมก็ยังไม่มานะผมมา 2524 ก็มาเรียนรามแล้วก็เคยไปเที่ยวเหมือนกันที่สวนสัตว์ดุสิต เป็นชุดนักศึกษาเขาให้เข้าฟรีนะตอนนั้น และจากนั้นหนังก็จะพาเราไปที่จังหวัดเชียงใหม่ สนามบินเชียงใหม่หรือท่าอากาศยานเชียงใหม่ เพราะว่าครอบครัวนี้เขาจะพากันไปเที่ยวพักผ่อนที่เชียงใหม่ ไม่รู้นะครับสมัยก่อนเวลาเราดูหนังนี่หนังเวลาไปเที่ยวนี่ถ้าไม่ไปชายทะเลก็ไปเชียงใหม่ ก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อถ้าไปเชียงใหม่แล้วอากาศดี คนไปเที่ยวพักผ่อนนั่นเป็นความจำของเราที่จำมาจากหนังนะครับว่า ถ้าอยากไปเที่ยวพักผ่อนอากาศสบายๆต้องไปเชียงใหม่ <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เชียงใหม่ก็เหมือน เวลาหนาวก็หนาวเวลาร้อนก็ร้อนเหมือนกันนะครับ <laughs> เหมือนจังหวัดเลยแหละครับใครบอกว่าจังหวัดเลยหนาวเวลาร้อนก็ร้อนร้อนนะครับ ก็ไปที่เชียงใหม่ แต่ว่าใน บันทึกการถ่ายทำหนังนี่เบื้องหลังการถ่ายทำนี่อ่านไม่เจอนะครับว่าตรงนี้คือที่ใดของ จังหวัดเชียงใหม่ ปกติเขาจะบอกว่าไปถ่ายทำที่ไหนแต่เรื่องนี้ผมไม่มีเบื้องหลังการถ่ายทำ ก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นที่ใดของเชียงใหม่เดี๋ยวคนเชียงใหม่เขาจะบอกเองนะครับว่าอ๋อตรงนี้คือ ที่ใด ของที่เชียงใหม่ แล้วพอไปที่เชียงใหม่นะครับมันก็จะมีอุดูบ้านพักปีนกระไดขึ้นไป ต้องคิดสิครับว่าเมื่อ45 ปีแล้ว ปีนขึ้นไปสูงๆแล้วก็มีแม่น้ำ มีน้ำอยู่ข้างๆเดี๋ยวครับมีคลองอยู่ข้างๆก็เหมือนบ้านริมน้ำนะครับแต่อยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็จะไปที่สถานที่เวลาไปเชียงใหม่ทุกคนก็จะไป ที่เขาทำอุตสาหกรรมร่มนะครับ ปกติร่มนี่เราจะรู้ว่าอยู่ที่บ่อสร้างที่สันกำแพงนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่รู้เขาถ่ายทำที่ไหนนะครับนี่ครับนี่ ก็จะเป็น ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับช่วงนี้ผมไม่ได้ตัดออกเลยเพราะว่า อยากให้ดูนะครับ หนังที่คนใน 45 ปีที่แล้วที่ไปดู แล้วชอบ บางคนบอกว่าดูแล้วชอบ ครึ่งเรื่องแรก ทำไม <laughs> ผมก็เหมือนกันนะครับ ผมดู ไปครึ่งเรื่องนะครับพอออกจากเชียงใหม่เท่านั้นเองไม่อยากดูละนะครับ แล้วก็หนังเรื่องนี้ทำให้ ชอบเพลงอยู่เพลงหนึ่ง แต่ว่าเพลงนี่เอามาเปิดให้ท่านฟังไม่ได้เลยนะครับ เพลง ยามประสบพบตาอะไรนั่นแหละครับ สมัยที่ผมไปดูหนังเรื่องนี้กับเพื่อน ที่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ไปดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าเขาชอบคุณสุพรรษา ก็เราก็ติดสอยห้อยตาม ตั๋วไม่แพงนะสมัยก่อนสุรินทร์นี่ตั๋ว8 บาท 9 บาทเองจำไม่ได้แล้วกี่บาท ก็ไปดูปรากฏว่าฉากที่คุณนวรัตน์ดีดกีตาร์ร้องเพลง โอ้โหเป็นเสียงคนอื่นนะครับแต่ว่า สมัยก่อนดูแล้วชอบ เพื่อนก็จำว่าเพลงเอกจากหนังเรื่อง สามใบเถาเมื่อไรจะมาไปถามเทปนะครับไปถามแผ่นเสียงตลอดเวลาก็ได้เทปมาเอาไปเปิดกับหนังกลางแปลงนะครับ ก็สนุกดีครับสมัยก่อน นี่คุณนวรัตน์กับคุณพลพลาพรนะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่ที่ร้านร่มนะครับแต่ว่าร้านร่มนี่ ในไตเติ้ลเขาเขียนไว้นะครับว่ามีร้านร่มมีร้านชื่อ ร้านพรหมชนะอยู่ที่สันกำแพงด้วยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า พรหมชนะที่เชียงใหม่นั้นมีที่สันกำแพงนั้นขายอะไร แล้วก็พรหมชนะที่ตัวเมืองเชียงใหม่นั้นขายอะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่าสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นอุตสาหกรรมร่ม ที่ บ่อสร้างหรือเปล่านะครับ ก็ดูแล้วก็บอกกล่าวมาเห็นไหมครับชื่อร้าน พรหมชนะนะครับ ชื่อร้านพรหมชนะแต่ไม่ได้ขายพรมนะครับ จริงๆมีอีกร้านหนึ่งนะครับที่เขาเขียนขอบคุณไว้ร้านดังเลยนะครับร้านตันตราพรแต่ว่าหาไม่เจอนะครับในหนังไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนของหนัง ก็เห็นร้านนี้แหละครับที่มีป้าย ชัดๆใหญ่ๆ แล้วก็เข้าไปแสดงค่อนข้างนานนะครับแต่ว่าผมให้ดูสั้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปขนาดนี้ก็10 กว่านาทีจริงๆไม่อยากให้เกินไม่อยากให้ยาวนะครับ เพราะว่าเราเน้น location เดี๋ยวให้ดูแค่ครั้งเดียวนี่ครับเข้าไปเลือกซื้อของในร้าน พรหมชนะนะครับแล้วก็ดาราข้างหลังนี่แหละครับที่เป็น ตัวตลก ก็จะแสดงไปเรื่อยแหละครับแต่ว่าเอารอบเดียวพอจับคู่กับคุณ อัมพาภูสิทธิ์นะครับ นี่ครับแล้วก็ไปที่เรือนที่เขาแสดง การแสดงเรียกว่าหัตถฝีมือนะครับ ตรงนี้แหละครับอยู่ที่ไหน ปัจจุบันนี้อาจจะไม่มีนะครับ เพราะว่า สมัยแต่ก่อนนี่ คิดดู 45 ปีที่แล้ว เริ่มมีการนำ หัตถกรรมพื้นบ้านหรือว่า นำ บางทีนำชาวเขา เข้ามาในศูนย์แสดงสินค้านะครับเพื่อที่จะ รวมไว้ที่เดียวกันแบบนี้แหละครับเขาเรียกว่ารวมไว้ในที่เดียวกันนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าให้ตามไปดูตามดอยตามเขานี่จะใช้เวลานานในการเดินทาง ก็เลยเปลี่ยนก็เลยทำเป็นศูนย์หัตถกรรม ศูนย์เหมือนศูนย์ศิลปาชีพเหมือนศูนย์การแสดง ให้ ชาวเขานั้น มาทำงานตรงนี้จริงๆนะครับ ก็คือมาสร้างผลผลิตนะครับแล้วก็ให้คนที่เป็น นักท่องเที่ยวนั้น ได้ดูด้วยแล้วก็ตัวเองก็ ขายสินค้าได้ด้วยนะครับก็ถือว่านี่คือความคิดเมื่อ 45 ปีที่แล้วนะครับเขาคิดมานานแล้วนะครับ ก็ทำแบบนี้ก็จะได้ประหยัดแต่ว่าถ้าใครที่อยากเห็นสถานที่จริงต้องใช้เวลาหลายวันนะครับไม่งั้นจะเดินทางไม่ทั่วเชียงใหม่นี่เวลาขึ้นเขาลงเขานี่เหนื่อยนะครับ ยิ่งสมัยก่อนนี่วิ่งกันเลนเดียว สวนกันนะครับก็จะลำบาก รถมานี่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับสั้นๆเลยครับมีแค่นี้เองนะครับ ไม่รู้ว่าที่ไหน สมัยแต่ก่อนรถมานี่ผมนึกถึงแต่ลัดดาแลนด์นะครับแล้วก็ที่สุดท้ายนะครับ หมายถึงที่สุดท้ายที่ผมเอามาไว้รวมกันนี่ผม ไม่ได้เรียงตามหนังนะครับเรียงตาม เรียกว่าเรียงตามความสะดวก ที่สุดท้ายนี่น้ำตกนะครับนี่เป็นน้ำตกหน้าแล้งหรือเปล่าไหลน้อยๆนะครับ ทั้งหมดก็ไปเที่ยวที่น้ำตกนะครับ เมื่อกี้เห็น ธารน้ำตกแล้วไหมครับเห็นไหลอยู่นิดหนึ่งเดี๋ยวจะดูอีกมุมหนึ่งมีไหมครับ เดี๋ยวลองดูนะครับนี่ครับอันนี้ก็อีกมุมนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ารู้แต่ว่าเป็นน้ำตกที่เชียงใหม่ แต่ว่าชื่อน้ำตกที่เชียงใหม่นี่ผมไม่เคยจำสักชื่อเลยนะครับ กลิก ทำมาหลายคลิป ก็แทบจะไม่จำ ชื่อน้ำตก ไม่รู้เป็นไร เพราะว่ามันบางคนเขาสังเกตแป๊บเดียวนะครับเขาดูแป๊บเดียวเขารู้ว่าเป็นน้ำตกอะไรแต่ผมนี่ โอ้โหถ้าไม่มีป้ายชื่อนี่ไม่รู้เลยนะครับว่านี่คือน้ำตกอะไร ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ หนังเรื่อง สามใบเถา ของคุณ จิรวรรณกัมปนาทแสนยากร พากันไปถ่ายทำ นี่คนนี้บางคนบอกว่าเป็นหมอทรงไม่ใช่นะครับ เป็นอีกคนหนึ่งหมอทรงจะอีกคนหนึ่ง นี่แหละครับสามพระเอก ถ้าเห็นสไตล์แบบนี้แล้ว ไม่บอกว่าเป็นหนังคุณจิรวรรณนี่ นึกว่าเป็นหนังคุณสุภักษรเลยนะครับเพราะว่านักแสดงนี้เกี่ยวข้องกันนะครับดูน้ำตกนะครับดูโขดหินนะครับ เอาละครับ สถานที่ถ่ายทำหนัง ของหนังเรื่องสามใบเถาก็จะหมดอยู่เพียงแค่นี้นะครับ